สวัสดีครับ วันนี้มาใน พร้อมกับความชุ่มฉ่ำครับสวนป่านานาชาติ เจอน้ำท่วมนะครับ น้ำเริ่มท่วมเข้ามาวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วันที่บันทึกคลิปก็วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำระดับน้ำเริ่มทรงตัวมีลดนิดๆสัก สามสี่ เซนนะครับ ที่ที่เห็นนี่ก็คือมารูล่าครับ มารูล่าก็เจอน้ำล้อมๆ โคลน ปิ่มโคลนนิดๆหวังว่าจะรอดนะครับ นี่คือบนถนนนะครับไม่ใช่คลอง ถนนหน้าสวน ระดับน้ำก็เลยหัวเข่านิดๆนะครับ เลยหัวเข่านิดๆพายเรือชาวบ้านก็พายเรือสัญจร ผมก็เดิน ลุยน้ำถ่ายคลิป อัปเดตสถานการณ์ อย่างตอนนี้ก็คือกำลังก่อสร้างสำหรับที่จะทำบ้านนอนเฝ้าสวนนะครับ คือจะมาอยู่สวน <coughs> ก็ เจอน้ำ ท่วมปีนี้ครั้งที่สองแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ดิ ท่วมสองครั้งแล้วครับสองปี ปีที่แล้วกับปีนี้ครับ ปีที่แล้วน้ำระดับน้ำสูงกว่าปีนี้สักสิบเซนนะครับ ปีนี้ยัง ไม่น่าจะถึงระดับของปีที่แล้วครับยังยัง ขาดอยู่สิบเซน ก็ ก็ถือว่าท่วมเยอะนะครับ ถ้าตามทุ่งนาตามท้องนาก็ สักเมตรแปดสิบครับบนถนนก็เลยหัวเข่านิดๆประมาณสักห้าสิบเซนหกสิบเซนนะครับ ก็ด้านหน้านี่ก็ เป็นแนวคันดินทำแนวคันดินล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ คันดินก็สูง สองจุดสี่ เมตรถึง สองจุดห้า เมตรนะครับคันใหญ่ๆ บนบนบนคันก็ปลูก ต้นไม้ แล้วก็ด้านล่างข้างในก็ปลูกต้นไม้เหมือนกันครับ ด้านหน้านี่ก็คือ จันแดงครับแนวจันแดงด้านหน้า น้ำก็ท่วม คันขึ้นไปขาดอีกสักประมาณสักสี่สิบเซนนะครับก็จะถึงถึงหลังคันนะครับ สามสิบสี่สิบเซน ก็คิดว่าถมไม่สูงแล้วก็ยัง ยัง ยังสูงไม่พอนะครับ แต่ก็ก็พอได้ครับยังขาดอีก สามสิบสี่สิบ เซนก็ยัง ยังได้แต่ว่าปัญหาคือ น้ำมันซึมเข้าข้างล่างครับ น้ำมันซึมเข้าข้างล่าง ต้องคอยสูบสูบทุกวันนะครับจะได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำดังตอกตอกตอกตลอดครับ สูบวันละ ช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยสูบ สิบชั่วโมงครับ เดินสองสามวันแรกเนี่ยเดินสองเครื่องเครื่องคูโบต้าเครื่องหนึ่งท่อหกนิ้ว แล้วเครื่อง Honda อีกตัวหนึ่งท่อสามนิ้ว เดินเครื่องสองเครื่องพร้อมกันเนี่ยอยู่สามวันสี่วันครับ แล้วหลังจากนั้นก็ สูบประคองเอาแค่เครื่องคูโบต้าครับ สูบ ให้มันน้ำไม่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  ไม่ท่วมข้างในนะครับ แต่จะมีน้ำอยู่บนอยู่ในอยู่ในคลองอยู่ใน สระที่เราขุดไว้อยู่ก็คือรักษาระดับไว้ครับ จะเอาสูบไม่แห้งเลยไม่ได้ เดี๋ยวคันจะพัง ต้องคอยรักษาสมดุลของระดับไว้ ก็สูบทุกวันนะครับ พอวันวันที่บันทึกคลิปวันที่เจ็ดนี่ก็เริ่มเริ่มลดเวลาการสูบลงเหลือวันละ เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงครับ ก็ ก็หยุดก็พอได้แล้ว เช้ามาก็น้ำก็ซึมเข้าเท่าเดิม <laughs> เราก็ต้องคอยสูบออกเช้าอีกวันถัดไปครับ อย่างจันแดงปีที่แล้วนี่มีต้นใหญ่ต้นเมื่อกี้เนี่ย เจอน้ำอย่างนี้แหละ จะทิ้งใบหมดเลยช่วงช่วงหลังปีใหม่ จะทิ้งใบ น้ำก็อยู่สูงกว่าระดับนี้ประมาณสักสิบเซนนะครับ คือจันแดงเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำ เจอน้ำหน่อยก็ จะแสดงอาการออกนิดนึง เหมือนพิงไอวอรี่เหมือนกันครับพิงไอวอรี่ก็เจอระดับน้ำระดับนี้อีกฝั่งหนึ่งครับเดี๋ยวจะมีตอนท้ายคลิปให้ดู ของพิงไอวอรี่ เขาจะทิ้งใบหมดเลยช่วงหลังปีใหม่หลังจากน้ำลดไปประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ตอนนี้ก็คือให้ดูแนวของจันแดงก่อนครับ ข้างหน้าก็เป็นทุ่งนาระดับน้ำ ในท้องทุ่งนาก็ หนึ่งจุดแปด เมตรครับเมตรแปดสิบเซน มิดหัวยื่นมือเกือบมิดมือนะครับ คันเราก็ยังรักษา ระดับน้ำได้ระดับหนึ่งครับไม่พัง ก็ถือว่า เนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นเป็น สระน้ำที่ขุดมาทำถมถมคันนะครับ ขุดได้ไม่ลึกครับขุดได้สองเมตรนิดๆช่วงที่ขุด ปีหกหนึ่ง เดือนมีนาปีหกหนึ่งนะครับ ก็ขุดได้แค่สองเมตรกว่าๆก็เจอตาน้ำนะครับข้างล่างก็เจอเจอตาน้ำขุดลึกไปไปอีกไม่ได้ครับ ต้องต้องต้องได้ความลึกลึกแค่สองเมตรกว่าๆนะครับ น้ำก็แตกมาแล้วขนาดช่วงเดือนมีนานะครับ หน้าแล้ง ก็เอาดินข้างนอกมา ช่วยทำคันนะครับดินที่ขุดมาไม่ไม่พอ แนวนี้ก็จะปลูก โบโคเต้สลับครับ ตอนแรกก็ปลูกจันแดง สี่เมตรแล้วก็เอาโบโคเต้มาสลับให้เหลือสองเมตร โบโคเต้โตไม่ทันครับเพราะปลูกหลังจันแดงปีปีหนึ่งปีถัดมาจันแดงก็เริ่มโต โบโคเต้ก็จะได้รับแสงน้อยไปนิดนึง โตไม่ไม่ทันครับ จันแดงโตมากไป มากไป ก็เลยแสงไม่พอได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับสำหรับโบโคเต้ แนวข้างบน แนวข้างบนนี่ก็คือมันจะถี่ไปสองเมตรครับ ขนาดแถวเดียวนะครับสองเมตรแถวเดียว ก็ยังถือว่าแสงไม่พอ ถ้าปลูก หลายๆแถวเลยครับเป็นเป็นสวนเป็นนี่ไปเลยอะผมว่า ระยะชิดเนี่ย คงไม่เหมาะแน่ๆสำหรับ ปลูกป่านะครับ แต่อาจจะบางท่านอาจจะปลูกนะฮะแล้วมีการตัดสางออก แต่ว่าเป็นไม้ต่างประเทศไม้ที่ เมล็ดแพงต้นพันธุ์แพงเงี้ยไม่แนะนำนะครับปลูกก็คือหวังผลเลย ต้องไม่ตัดสางเพราะว่า ต้นกล้ามันแพง แล้วก็เมล็ดมันแพงนะครับมันไม่เหมือนไม้ไทยๆที่ ปลูก ปลูกได้สบายๆแล้วก็มันไม่แพงครับต้นกล้าไม่แพง <coughs> ขอโทษครับ แนวนี้ก็เป็นโบโกเต้อยู่ครับจันแดง ฝั่งนี้จะไม่ค่อยงามมันน่าจะเป็นที่ดินนะครับ ดินน่ามันน่าจะเป็น ดินที่ไม่ค่อยดีครับแถวฝั่งนี้ ไม่เหมือนด้านหน้าด้านหน้าจะโตโตเยอะกว่า อ่าอย่างตัวนี้เป็น พยุงอินเดียตะวันออกครับ ดันเบเกียลาติโฟเลีย ก็โตใช้ได้ครับโตสูงครับแต่รกนิดนึงนะครับ การเดินกับภาพอาจจะไหวนิดนึงเพราะว่าเดินบนคันที่มัน มันช่องทางเดินไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับมันเป็นคัน แล้วก็มีหญ้ารกอาจจะเซอาจจะนี่มั่ง นะครับฝั่งนี้ก็เป็น พยุงอินเดียตะวันออกครับ โตดีครับพยุงอินเดียตะวันออก ทรงพุ่มทรงอะไรดีไม่ก็ไม่พุ่มมากนะครับแล้วก็สูง ตัวนี้ เอียงครับต้องดึงขันชะน็อกดึงไว้ เจอลมเอียง จันแดงฝั่งนี้ก็ไม่ต้องดามไม่ต้องอะไรก็ ดูตามสภาพนะครับต้นไหนที่มันโตไว โตไวสูงไวก็เราก็ต้องช่วยไม้ดามไม้ค้ำนะครับ ตัวไหนที่ โตช้าหน่อยต้นแข็งแกร่งก็ปล่อยไปครับ ตามสภาพครับ ลาติโฟเลียเนี่ย พยุงอินเดียตะวันออกเนี่ย ต้องใช้ไม้ดึงเกือบทุกต้นนะครับ เพราะว่ามันโตไว ที่ยึดเหนี่ยวอาจจะไม่ไม่ไม่ดีพอว่ามันอยู่บนคันดิน ฝั่งนี้คันดินหน้า บนคันเนี่ยน่าจะกว้างสักเมตรห้าสิบนะครับเมตรกว่าๆสำหรับฝั่งนี้ก็เป็น โคโคโบโร่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องดามไม่ต้องอะไรแล้ว แรงนี้จะ คอยลิดกิ่งให้เป็นทรงนะครับ หลังจากที่ดาม มั่งไม่ดามมั่งก็คือดามไหวก็ก็ก็ดามนะครับ แต่ตอนนี้ไม้ก็ยังติดคาอยู่นะครับไม่ได้เอาออก แต่ตอนนี้ต้นเขายืนยืนตัวตัวเองได้แล้วครับไม่ต้องมัดแล้ว โบโคเต้เนี่ยจะปลูกสลับไปตลอดแนวเลยครับ ไป ตลอดริม บนคันสองเมตรครับ บางต้นก็โตดีนะครับ โบโคเต้ อันนี้ โคโคโบโลครับ นี่โบโคเต้ครับ แสงจะน้อยไปนิดนึง แต่ก็ยังโตได้อยู่ ฝั่งนี้มันด้านหลังนะครับด้านด้านหลังของสวน เป็นคันดินเหมือนกัน ลงโคโคโบโลไว้ฝั่งนี้ โคโคโบโลแล้วก็ โบโคเต้โบโคเต้ต้นก็ไม่ค่อยโต บางต้นก็โต แต่โคโคโบโลเนี่ยโตโตทุกต้นนะครับ เอียงทุกต้น <laughs> เห็นทุกต้น นะครับ แล้วก็จะมีแบ็กวูด เสริมอยู่สองต้น ตรงริม เครื่องสูบน้ำก็เดินไปเรื่อยครับสูบตลอด ดีหน่อยได้เครื่องคูโบต้ามาช่วยจากของญาติ ใช้น้ำมันดีเซล วันหนึ่งก็แกลลอน ห้าลิตรเต็มๆนะครับก็คงประมาณห้าลิตรครึ่ง ก็อยู่ได้ทั้งวัน ถ้าเบนซินก็ สามแกลลอนนะครับประมาณสิบกว่าลิตรสิบห้าลิตรนะครับ ไม่ไหวแล้วก็ได้น้ำน้อยด้วย จะได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำตลอดครับ เดินตลอดทั้งวัน มีบางวันก็พักเที่ยงหยุดพักเที่ยงชั่วโมง ด้านหน้าครับไอ้ด้านล่างครับด้านล่างที่ลงซิลิไอซิลิโคเต้บูโคเต้ ในน้ำเพิ่งลดไปครับหลังจากที่โหมสูบไปสองอาทิตย์ ตอนนี้ ระดับน้ำรักษาระดับน้ำได้อยู่ตัวแล้วครับ สูบประคองไปเรื่อยๆ มันเป็นพื้นที่ต่ำครับมันผมก็รู้แล้วว่ามันมันไม่เหมาะในการปลูกป่าแต่แรกแต่ว่า เรามีพื้นที่อย่างนี้เราก็ต้องปรับ ปรับสภาพให้มันเข้า เข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับ รู้ว่าพื้นที่ต่ำแล้วก็ต้อง ข้างล่างเนี่ยผมก็ถมจากพื้นเดิมมาประมาณสัก สี่สิบเซนห้าสิบเซนนะครับ ถมพื้นเดิมขึ้นมาจากจาก พื้นนานะครับ ห้าสิบเซนแต่น้ำก็ยังซึมเข้ามาครับ ซึมเข้ามาวัน ช่วง สามสี่ วันแรกเนี่ยน้ำข้างในประมาณครึ่งแข้งนะครับ ท่วม ท่วมท่วมต้นโคนต้นของซิลิโคเต้อยู่เนี่ยดูน้ำเพิ่งลดไป ยังเห็นเป็นคราบน้ำคราบอะไร ท่วมโคนซิลิโคเต้อยู่ประมาณสัก สองสามข้อมือครับ สองสามข้อมือ ตรงโคนนะครับ แต่ซิลิโคเต้ น้ำแค่นี้อยู่ได้สบายมากครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมโคนอยู่เป็น สามสี่อาทิตย์ ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ ซิลิโคเต้เนี่ย การน้ำเนี่ยยังยัง ไปกันได้สบาย คราบน้ำที่ ลดลงไปครับหญ้าก็ตายกัน <laughs> น้ำท่วมหญ้า เดี๋ยวพอน้ำ แห้งหน่อยก็จะมาตัดหญ้าให้มันสะอาดแล้วครับรอบนี้ จะได้มาอยู่ดูดูดูแลประจำแล้วก็จะ ทำความสะอาดให้แล้วทีเนี้ย จะได้โล่งหน่อย นี่ชาวบ้านเขามามาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหญ้าไปให้วัว เยอะนะครับหลายเจ้าครับสี่ห้าเจ้าครับสลับกันมา นี่ขนาดชาวบ้านมาช่วยเกี่ยวนะครับเนี่ย <laughs> อย่างรกเป็นหญ้าขนหญ้าหญ้าป้องๆนะครับ แต่ก็ดีนะครับมีหญ้า ช่วยคุมดินดีแต่ว่า มันรกเกินไป ถ้ามีเวลา ตัดปีละสองครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีมีขึ้นมั่งแต่อย่าให้รก ผมว่าเป็นผลดีต่อต้นไม้ด้วย ว่าดินจะไม่แห้งเกินไป ข้างล่างนั่นคือซิลิโคเต้ทั้งหมดนะครับ ปลูกซิลิโคเต้ไว้สลับกับโบโคเต้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูโบโคเต้ที่เจอน้ำ ระดับเดียวกับซิลิโคเต้นะครับ นี่ครับ แห้งแก๊กเลยครับ โบโคเต้เนี่ย ฟันธงเลยครับไม่ชอบน้ำ ข้างล่างเนี่ย สภาพอย่างนี้เจอไปสามต้นครับ สองต้นครับเจอไปสองต้นใบแห้งเงี้ยไม่น่าจะรอด ที่เหลือก็ออกเหลืองๆไปหมด โบโกเต้ไม่ไม่เหมาะกับน้ำเท่าไหร่ครับ แต่พวกนี้ก็คือแบ็กวูด แบ็กวูดก็เจอน้ำก็ไม่เป็นไร โคโคโบโลก็เจอน้ำก็ไม่เป็นไร ยังไปได้ แบ็กวูดก็ กอไผ่เราดีๆนี่เองครับ <laughs> แต่โตไวครับแบ็กวูดก็โตไวครับ ติดเม็ดแล้วเม็ดสี่เดือนแล้ว ยังไม่แก่สักที วันที่ถ่ายคลิปนี้ก็ยัง ยังไม่แก่ครับ หลังจากที่ติดมาสี่เกือบสี่เดือนนะครับเกือบสี่เดือน ฝักก็ยังออกเขียวๆอยู่นะครับเนี่ย นะครับ ฝักยังก็ยังออกเขียวๆอยู่เลยยังไม่แห้ง ผมว่าน่าอีกสักเป็นเดือนนะครับดูสภาพแล้ว กว่าจะแก่กว่าจะแห้ง นะครับยังเขียวๆอยู่เลยยัง ยังเก็บไปเพาะไม่ได้ แบ็กวูดก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่หนามเยอะไปนิดนึง ถ้ามีเวลาดูแลรักษาดีๆเนี่ย ตัดแต่งกิ่งตัดทรงเนี่ย ไม่ไม่ให้ออกเป็นพุ่มไม่ออกเป็นแขนงอย่างเงี้ย จะโตไวครับ จะได้ลำต้นที่ตรง โต อ่าอย่างตัวนี้ซิลิโคเต้เนี่ย เพิ่งปลูกไป เดือนเดือนที่แล้วนะครับสองเดือนที่แล้วนะครับ เจอน้ำเป็นคืบนะครับข้างล่างตรงนี้ ครึ่งครึ่งต้นนะครับ พวกนี้ครึ่งต้นเลย ด้านนี้มันจะต่ำนิดนึง อยู่สองอาทิตย์นะครับท่วมอยู่สองอาทิตย์ ไม่ไม่ตายครับไม่ตาย เนี่ยน้ำเพิ่งลดลงไป ฝั่งนี้มันจะเป็นถม ไม่ได้ระดับมันจะต่ำกว่านิดนึง ไม่ตายครับเนี่ย ท่วมไปเลยเลยเชือกฟางแดงๆนะครับระดับน้ำ สองอาทิตย์ครับยังไม่ตาย ไม่ตายสักต้น นี่ครับเพิ่งสูบแห้งไป ยังมีน้ำหลงเหลือมั่ง พื้นไม่ไม่เท่ากันขนาดเอารถไถมาดันนึกว่ามันจะเสมอก็ยังไม่ยังไม่เสมอนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแล้งนี้ว่าจะถมเพิ่มอีก อีกสักหน่อยตรงไหนที่มันเคย ระดับไม่ไม่ไม่เท่ากัน ก็จะถมเพิ่มอีกสักหน่อยนึง น้ำซึมเข้ามาเยอะครับถ้าน้ำท่วมเนี่ยยังไงก็ต้องได้สูบ สูบน้ำก็ ตรงนี้คือพิ้ง ไอวอรี่ครับพิ้ง ไอวอรี่ก็อยู่บนคัน ห่างจากน้ำประมาณเกือบเกือบเมตรนะครับ สี่สิบห้าสิบเซน สี่สิบห้าสิบเซนก็พิงนี่ก็ไม่ชอบน้ำนะครับ พิงนี่ก็ไม่ชอบน้ำ ปีที่แล้วก็ใบร่วงหมดเลยหลังจากปีใหม่ ก็ อย่าให้ใกล้น้ำนะครับพิงไอวอรี่เนี่ย เขาไม่ชอบน้ำเขาชอบแล้งๆในข้างๆตรงนี้หญ้าเขียวๆนี่ก็เป็นน้ำทั้งหมดครับทุ่งนาครับ แต่ก็ยังยังเขียวได้อยู่ครับแต่ว่าหลังปีใหม่คอยดูอีกทีหนึ่งว่า จะใบเขาจะเขียวใบเขาจะนี่หรือเปล่า หรือว่าจะทิ้งใบอีก ต้องรออีกทีหนึ่ง สำหรับ ตอนคลิปนี้ก็ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนครับขอดูสภาพน้ำดูให้ให้ดูสภาพความเป็นไปของระดับน้ำท่วมของสวนเรานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube แฟนเพจหรือว่า Facebook ไลน์ ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของสวนป่าเรา โอกาสหน้า ว่างเว้น จากการสูบน้ำแล้วผมคอยอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ